ก็มีคุณค่าไม่งั้นแฟนคุณไม่มาอยู่ด้วยเช่นบางคนเนาะคือแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน บางคน แฟนทำงานหาเงิน แล้วตัวเองทำงานเลี้ยงลูก ทำงานเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านทำกับข้าวให้แฟน ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน แล้วก็คิดว่าเฮ้ยตัวเรานี่มันน้อยค่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีแฟนเราคงอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ฟังดีๆ ฟังดีๆแฟนคุณก็เหมือนกันถ้าเขาไม่มีคน ช่วยซักผ้ารีดผ้า เป็นหูเป็นตาเรื่องทำกับข้าวกวาดบ้านเลี้ยงลูกแฟนคุณก็ไม่สามารถทำงานบ้านได้ เข้าใจไหม มันเป็นการที่คุณดูแลเขาโคตรดีเพราะอะไร ถ้าเกิดแฟนคุณทำงานนอกบ้านแล้วกลับมาอาจเจอบ้านรกไม่มีกับข้าวเขาต้องวิ่งไปซื้อกับข้าว ถึงเวลาปุ๊บไม่มีเสื้อผ้าใส่ เขาต้องเอาผ้าไปอบรีดทั้งคืนเขาก็เหนื่อยกว่าเดิม